สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะในคลิปนี้นะครับทุกคนคือหลาย ๆ คนที่ทักเข้ามานะครับว่าผมเนี่ยหา status ต่าง ๆ เนี่ยได้จากไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกให้หมดเปลือกเลยไว้ทุกคนว่าผมเนี่ยหาจากไหนบ้างนะครับแล้วไอ้ส่วนพวกนี้เนี่ยเราทำแล้วมันจะคุ้มไหมหรือว่าอัพอันนี้ดีหรือไม่อัพดีนะครับแล้วถ้าอัพอันนี้มาและอันนี้เนี่ยจะไปหาจากตรงไหนมาเพื่อจะทดแทนในสิ่งที่ไม่ได้อัพนะครับในคลิปนี้ผมจะมาบอกหมดเลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยนะครับฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน และเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าเราจะทำได้หรือไม่ แต่ขออีกนิดนึงฝากสปอนเซอร์หน่อยนะครับ อ่ะสำหรับร้านเติมเงินเกม Pay to Win Top Up นะครับทุกคนสามารถเข้ามาเติมได้นะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายเกมให้เลือกนะครับ คือแบบเยอะมากๆนะทุกคนอยากจะเล่นเกมไหน อยากจะเติมเกมไหนเนี่ยสามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับที่ไอคอนของเกมนั้นๆนะที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่นะครับอย่างสมมุติว่าผมอยากจะเติมเกมสักเกมหนึ่งคืออ่ะสมมุติว่า Ghost ละกันทีนี้เนี่ยครับก็เข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยก็อยากจะเติมมาไหนเนี่ยก็สามารถกดเติมได้เลยนะทุกคนมีเลือกเพียบนะครับอยากจะเติม แพ็กเกจร่ำรวยเงินทองเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับกรอก ID ก็คือ UID ของเรานะครับก็ไปก๊อปมาแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับแพ็กเกจราคาเท่าไหร่แล้วก็กรอกโค้ด ONSZ นะครับแต่ถ้าเกิดใครจิ้มลิงก์เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นให้อยู่แล้วนะทุกคนก็นั่นแหละครับเป็นการเติมเงิน โดยใช้โค้ดของช่องผมนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะทุกคนก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่เติมแล้วเนี่ยก็จะได้รับนะครับในส่วนของไอเทมต่างๆเนี่ยบางอย่างนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจควายธนูตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นโค้ดมานะเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลสมาชิกตรงนี้และไปดูที่ประวัติการเติมเงินนะครับก็จะมีโค้ดควายธนูตรงนี้นะครับเราก็แค่ก๊อปไปวางในตัวเกมแล้วก็ กดใช้แค่นั้นเองครับแต่ว่าของอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถรับได้เลยนะก็คือมันจะเด้งเข้าในจดหมายได้เลยนะครับสำหรับโค้ดสำหรับเกมอื่นๆเนี่ย ก็ทำคล้ายๆกันหมดเลยนะครับทุกคนก็คือใช้ UID เป็นหลักนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเติมเงิน Pay to Win Top Up ฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะเติมเกมออนไลน์เนี่ยคือแบบดีมากๆไวด้วยนะครับแล้วก็เติมได้ 24 ชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคไปลุยกันครับ โอเคครับทุกคนมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ status หลักๆที่ผมใช้เนี่ยนะครับที่ผมอัพเลยเนี่ยทุกคนน่าจะได้ดูคลิปที่แล้วป่ะ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ยมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็นี่เลยครับ status ที่ผมอัพเนี่ยผมจะอัพเป็น DEX ล้วนนะครับถามว่า DEX ล้วนเนี่ยมันดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยว่า cri เนี่ย damage เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้นะครับคือ damage ผมอยู่ที่ 21,000 นะครับที่มากที่สุดนะครับอ่ะตามนี้นะแล้วก็น้อยที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่แค่นี้นะครับถามว่าแรงไหมก็บอกว่าแรงนะครับผมว่า ในระดับนี้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับของผมเองด้วยความที่ ไม่มีบอสด้วยนะครับแล้วก็ ทำ damage ได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วของผมนะอ่ะมาดูกัน Dex เนี่ยที่ผมอัพมาเยอะขนาดนี้เนี่ยถามว่ามันดีไหมก็บอกเลยว่าดี ถ้าอัพ Dex ล้วนเนี่ยนะครับ Con เราเนี่ยมันก็น้อยใช่ปะมันก็ป้องกันน้อยปะเออใช่ถูกต้องทุกคนคิดถูกแล้วแหละมันป้องกันน้อย แต่จะไปหา Con เพิ่มจากไหนได้บ้างนะครับมาผมมาดูตรงนี้นะครับ ผมเนี่ยรวบรวมวิธีในการหาสเตตัส Con มาให้ทุกคนแล้วนะครับ ก็คือ1เนี่ยทุกคนการที่เราใส่ในส่วนของตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีเอฟเฟกต์ระดับนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ระดับเนี่ยเราสามารถรีหาได้ไว้ทุกคนครับ เราสามารถรีหาได้นะครับ โดยใช้ในส่วนของยันเปลี่ยนคุณสมบัติตามสีของอาวุธนั่นเอง ถ้าอาวุธสีนี้เนี่ยเป็นสีแดงใช่ไหมเราก็ใช้สีแดงในการเปลี่ยน แต่ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ มันแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเปลืองไหมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันก็ค่อนข้างเปลือง เพราะว่ามันต้องสุ่มอะทุกคน แต่ทีนี้เนี่ยสมมติว่าผมอยากจะเปลี่ยนแค่ Strength อย่างเดียวเนี่ยผมไม่เอา Strength อะได้ไหมหรือผมไม่เอา Def อะได้หรือเปล่า เราก็แค่ไปล็อก Con กับล็อก Strength ในส่วนของตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็กดดำเนินการมันก็จะใช้ยันตัวนี้เนี่ยในการรีหาบวกกับใช้หินผนึกนะครับ ถ้าเราล็อกไว้2เนี่ยมันจะต้องใช้หินผนึก แต่ถ้าเราล็อกอันเดียวเนี่ยมันก็จะใช้แค่เงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเราสามารถหา Con เพิ่มได้จากตรงนี้ หรือจะหา Dex เพิ่มจากตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับทุกคนมันดีมากๆนะครับการทำแต่ว่าข้อแม้มันคือเปลือง ถามว่าตรงนี้เนี่ยเราจะไปหาจากไหนได้บ้างนะครับ บอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ไม่ลับแต่อยากบอกทุกคนนะครับ ก็คือเราสามารถสร้างตัวละครใน ID เราเนี่ยนะครับเพื่อจะเก็บเลเวลเนี่ยนะให้ได้สักเลเวล10นะครับจากนั้นเนี่ยทำการสร้างกิลด์ไว้ทุกคนพอมีกิลด์แล้วนะครับ เราสามารถนำตัวละครที่เป็นตัวรองนะครับ มาบริจาคหรือว่าเช็คอินนะครับในแต่ละวันเนี่ยตรงนี้เนี่ยได้นะ ซึ่งมันจะต้องใช้เงินด้วยนะครับ 25,000 นะครับทุกๆวันเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ25,000 คูณ 3 ก็คือประมาณ 75,000 75,000เนี่ยเราจะได้แต้มเนี่ย125 แต้มถูกปะ เราจะได้ 125 แต้มนะครับ 1 ครั้ง 2 ครั้งก็จะได้เป็น 250นะครับ 3 ครั้งก็จะได้เป็น 375 นะครับ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็ลองคูณมาดูแล้วกันนะครับว่า 7 วัน 6 วันดิ 6 วันคูณ 375 เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ มันก็จะเอาตรงนั้นอ่ะ เอาแต้มตรงนี้เนี่ยครับมาซื้อของนะครับทุกคน เราสามารถนำมาซื้อของตรงนี้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง EXP นะครับแบบนี้ หรือที่เขาซื้อกันเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้ครับ ยันเปลี่ยนสถานะคุณสมบัติสีม่วงกับสีทองนะครับ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยใช้ 2,500 นะครับต่อ 1 ชิ้นนะ ต่อ 1 ชิ้นเลย เพราะฉะนั้นนะครับใน ID เราเนี่ยสามารถทำไว้หลาย ๆ ตัวก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้เนี่ยต้องไปลองดูนะครับ แล้วแต่ความขยันของแต่ละคน ซึ่งผมเองเนี่ยไม่ขยันผมไม่ทำ <laughs> ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเนี่ยว่ามันไม่สามารถขายได้นะครับ มันเป็นยันติดตัวนะครับ แต่มันฝากคลังได้เว้ยทุกคน อันนี้เนี่ยมันฝากคลังได้นะครับ ก็โยนมาให้ตัวหลักใช้นั่นเอง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราจะสามารถหา con หา strength หา DEX หาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็น status ได้ ต่อมานะครับหาได้จากไหนอีก สมุดครับผม สมุดสารานุกรมเนี่ยเราสามารถหาของพวกนี้หรือว่า option พวกนี้เนี่ย ได้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น DEX HP PATK หรือว่าจะเป็นอื่นๆเนี่ยเราสามารถหาได้หมดเลยนะครับ จากการทำสมุดเนี่ยทุกคน บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปเจอ DEX ที่เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่า INT อะไรต่างๆที่เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นก็ดีนะครับ ถ้าเกิดเรามีเยอะมันก็คูณเยอะนะครับ หรือจะหา critical พวกนี้เนี่ยมาใส่ก็ได้เช่นกันนะครับ แม่นยำก็มีนะฮะก็ต้องลองไปดูนะครับว่า เราขาดเหลือตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่า ให้ทำให้ครบนะครับ สมุดตรงนี้เนี่ยจะมาทดแทนในส่วนที่เราไม่ได้อัพ con ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าสมุดก็มี con เหมือนกัน ต่อมานะครับเราจะหา status พวกนี้ได้จากไหนอีกนะครับ แน่นอนครับว่าเราสามารถหาได้ด้วยการทำแบบนี้ครับ มันคือสารานุกรมภูตนะทุกคน สารานุกรมภูตเนี่ยเมื่อเราเปิดนะครับ เปิดตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยแล้วมันไม่ได้บอสไม่ได้อะไรที่เราต้องการเนี่ยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าการเปิดพวกนี้เนี่ยเราสามารถเก็บสารานุกรมพวกนี้ได้ อย่างอันนี้เนี่ยก็ได้ DEX 1นะครับ INT 1เห็นปะอันนี้ได้ DEX 1 Con 1นะครับมันก็เพิ่มให้กับตัวละครเรานั่นแหละครับ ถามว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเปิดสุ่มทุกวันได้ไหม สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าจะเปิดจากไหนล่ะ ก็ไปที่ร้านค้าทั่วไปครับทุกคน แล้วก็ไปที่ร้าน cash นะครับ แล้วก็กดอัญเชิญ ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้เพชรฟ้าเนี่ยซื้อได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะกดซื้อให้ดูนะทุกคน เราสามารถกดซื้อได้เยอะมากๆนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเปิดได้ประมาณ 10 ครั้งนะครับต่อ1 roll ผมจะใช้ 1 ครั้งถ้าเปิดให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ กดซื้อไปปุ๊บกล่องจดหมายรับนะครับ อันสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดมันมีพู่ดอกไม้ตรงนี้เนี่ยก็คืออันที่เราจะสามารถเปิดได้ 10 ครั้ง แต่ถ้าไม่มีก็จะเปิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันนะครับ แบบนี้ทุกคนปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวพวกนี้มาถูกไหมเพราะว่าพอได้ตัวพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปเช็คสมุดว่าตรงไหนที่เรามีนะครับ หรือไม่มีนะครับ หรือมันขาดตรงไหนอยู่นะครับ ก็ลองไปดูแล้วก็มันสามารถสังเคราะห์ได้นะครับทุกคน ถ้าทุกคนมีเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็กดสังเคราะห์ได้แบบนี้นะครับ กดสังเคราะห์ไปเลยนับนะครับ อันนี้ได้ระดับเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ หรือถ้าเกิดใครมีระดับสีเขียวเนี่ยกดสังเคราะห์ไปอีกทีหนึ่งมันก็จะมีโอกาสที่จะออกสีเขียวและก็สีน้ำเงินนะครับ มันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ลองมาหาทำได้นะครับ ถามว่าเพชรฟ้าหาจากไหนทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เรื่องเพชรฟ้าลองไปดูคลิปเก่าๆในช่องผมก็แล้วกันนะครับ มีวิธีหาอยู่นะ ต่อไปนะครับเราจะหาได้จากตรงไหนอีกนะครับ แน่นอนครับว่าเราสามารถหาได้จาก สัตว์เลี้ยงนั่นเอง สัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เป็นสัตว์เลี้ยงรองนะครับ เราสามารถหา พวกเอฟเฟกต์ต่างๆพวกนี้ได้นะครับ เราก็หาได้เหมือนกัน สัตว์เลี้ยงที่เราซื้อในร้าน cash นะครับ ก็สามารถ ได้รับในส่วนของ status พวกนี้เช่นกันนะครับลองไปดูได้ แล้วก็จะมีตรงไหนอีกล่ะที่เราจะได้นะครับ ก็แน่นอนครับว่าเราจะได้ status หลักๆ พวกนี้เนี่ยจากตรงแฟชั่นนั่นเอง แฟชั่นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงบ่อยนักนะครับ แต่ว่ามันสามารถได้รับค่าเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ค่อนข้างเยอะทุกคนนะครับ ในแต่ละชิ้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้รับนะครับในส่วนของค่า Con ค่า Strength ค่า Int ค่าอะไรต่างๆนะครับที่มันสามารถสุ่มขึ้นมาให้เราเนี่ยนะครับได้เช่นกัน อันนี้เนี่ยต้องไปลุ้นเอานะครับทุกคน โอเค นี่แหละประมาณนี้นะครับที่เราจะสามารถหา status เพิ่มได้นะครับ แน่นอนว่าการอัพพวกนี้เนี่ย มันสามารถทำให้เราเก่งได้ และอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับ นั่นก็คือดันที่สำคัญเลยก็คือดันนี้ครับ dungeon ฝึกฝน dungeon ฝึกฝนเนี่ยอันนี้เนี่ยผมได้พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่ามันสำคัญมากๆนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถอัพ status ต่างๆ ได้อ่ะแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็อาจจะได้มาอัพแล้วแหละนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันมีนะอันนี้เนี่ยพอมาดูคลิปนี้แล้วก็จะรู้แล้วนะครับว่า มันสามารถอัพตรงนี้ได้ ซึ่งการอัพตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลต่อ ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับก็ส่งผลเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะยังสับสนอยู่นะครับว่า จะลงก่อนดีหรือว่าจะอัพก่อนดีนะครับผมแนะนำว่าอันไหนก่อนก็ได้นะครับเอาที่เราสบายใจเลยครับไม่ต้องไปคิดมากคือสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาไล่อัพอยู่ดีนะครับอาจจะใช้เวลามากหน่อยหรือว่าอาจจะใช้เวลาน้อยนะครับในการอัพอะไรพวกนี้เนี่ยก็ลองคิดเอาแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับที่สำคัญเลยนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องใช้เงินนะทุกคนบอกก่อนมันต้องใช้เงินนะครับนั่นก็คืออัญมณีเองทุกคนอัญมณีเนี่ยหลักๆเลยนะครับส่วนใหญ่ผมจะหาซื้อจากในตลาดนะครับพวกอัญมณี Dex Strength Con อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีพวกนี้หมดเลยถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นอาวุธนะครับถ้าเป็นสีเหลืองนะครับก็จะเป็นเกราะถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นประดับนะครับแล้วก็อัญมณีสีฟ้าเนี่ยจะเป็นแฟชั่นนะครับซึ่งแฟชั่นเนี่ยมันจะมี เพิ่มทองนะครับเนี่ยเพิ่มทองตรงนี้เห็นปะ6นะครับ 6% นะครับทุกคนอันนี้เนี่ยสามารถนำไปใส่เป็นเซต เพิ่มทองให้กับตัวละครเราได้หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คืออัญมณีที่เป็น เพิ่มความแม่นยำนะทุกคน ACC เนี่ยตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครแม่นน้อยๆเนี่ยสามารถซื้อพวกนี้เนี่ยไปใส่ให้ตัวละครเราได้นะครับพอเราใส่ตรงนี้เนี่ยนะครับในส่วนของแฟชั่นไปเนี่ยเรานะครับก็จะได้ไปเลือกนะครับในส่วนของเอาตรงนี้เนี่ยที่ไม่ใช่แม่นยำแล้วเราอาจจะทำเป็นคริก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องไปลองดูแล้วกันนะทุกคนอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยผมก็หวังว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับในส่วนของการหา status ต่างๆเพื่อเอามาอัพให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นได้นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ไงว่าถ้าอัพตรงนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วจะไปหา con หาอะไรพวกนี้ได้จากไหนบ้างนะครับหรืออัพ DEX ไปแล้วเนี่ยนะครับแต่จะไปหา INT ได้จากไหนนะครับอันนี้เนี่ยก็ลองไปทำตามกันดูได้นะครับเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆทุกคนใครที่อาจจะรู้อยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนใครที่ไม่รู้เนี่ยก็ยิ่งต้องกดไลค์กด Subscribe เลยนะครับจะได้ติดตามช่องผมไว้นะทุกคนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็มานั่งคุยกันได้เวลาผม stream เลยนะถามได้นะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็เกมอื่นๆด้วยนะครับโอเคในคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก่อนจากกันในคลิปนี้ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยและอยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถทำได้การ donate ต่างๆนะครับทุกๆช่องทางเลยนะทุกคนโอเคไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ